ไงไว้ค่ะคือ
อืมอันนี้อายุจักมื้อแล้วนี่
เดือน
มันกี่วันแล้ว
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบหนึ่งเดือนกับสี่มื้อ
อืม หนึ่งเดือนกับสี่มื้อว่าติ อืม อีกอีกโดนบ่บันจานสิได้เก็บ
ก็คือกูสิเอาทรายเขาอาทิตย์นี้กูเก็บไข่เก็บไข่อีกสองสามมื้อแล้วกูก็สิ
อืม
จัดการเอาไข่แล้วกูจัดการเลย
แล้วอั่นมันคือโตบ่เท่ากันบัดเธอ
เอาตัวผู้กับตัวแม่เนาะ
ติตัวตัวใหญ่นี่คือตัวผู้คือตัวแม่หั้น
เออ ตัวใหญ่คือตัวแม่ตัวน้อยคือตัวผู้
อ๋อตัวน้อยคือตัวผู้มันเถาะโอ้สวดสวดเลยเนาะ
อืม
อืม
มานี่กูเฮ็ดไข่เองกูลงแม่มมัน อันมุงละสองขีดพู้นแหล้วอันนี้เขาเฮ็ดเป็นมุงละขีดนึงเด้นี่ขนาดมุงละขีดยังเขานิ่มยังว่ากูเฮ็ดได้หลายคัก
อา อา
มาหน้าคือบ่ได้เก่งแต่เขายังว่าอยู่
อืม ครั้งแรกเนาะนี่เนาะ
อืมขนาดบ่มีขนาดนิ่มบอกเล่าข้าวเดียวนึงเด่นนายแขกสันว่าเราไปเฮ็ด มันอยู่กับคนใส่ใจสันนี่นิ่มว่าพวกเกี่ยวนี่บ่ใส่ใจสันมันจมอยู่ซุมนั้นนะ
อืม
ให้ให้แม่ให้แม่เขาให้พ่อเขาให้อาบนนะ
แต่ว่าคราวเดียวใหญ่ไวคักอยู่เดะเนาะ
อืม
ใหญ่ไวคัก
ตัวยังว่าห้วยแม่อ้วนจัดทำไมอ้วนจัดก็มาซื้อกูตัวซั่นเนาะ มันจัดก็มาซื้อแม่อ้วนตัวขีดละสี่สิบบาทมันซั่นเนาะ
<chuckles> อืม
กันเองมันซั่นเนาะ
เธอขายเธออั่นรับจ้างได้เธอก็มาจะเฮ็ด
เออก็มาซื้อแม่ติละขวดตั๊กแตนซั่นเนาะเอาไปขวดตัวซั่นเนาะ
อืม
แต่ว่าต้อง
โอ้ยนี่ใหญ่ไวอยู่นี่
ไงไหม
หาก่อนมานี่ยังตัวน้อยๆอยู่
อืมหมู่นั่น
มุ้งนั่นเด้หั้น
หมู่นั่นก็รุ่นเดียวกันนี่แหละสองหมู่นี่กูสิได้เดี๋ยวนั่นลงแล้วกูสิเอาอัน
อื ม
ทรายลงแล้ว เก็บไข่มันกูก็
ที่ผสมแล้ววันเถาะตัวนี้คือแบบ
แม่น ถ้ามันเริ่มเข้าคู่กันกูสิซ้อมนี่บ่ทันเข้าคู่กัน
อ๋อ
อีนี่ว่าคันตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วของน้ามันใหญ่ไวจนอีกประมาณน้าบ่เกินมื้อสอง อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งต้องสังเกตถ้ามันเริ่มขี้เข้าคู่กันน่ะน้าเริ่มเอาทรายลงแล้วก็มันมาไข่
ต้องสังเกตเนาะ อืม
แต่วันนี้ก็สิเอาทรายลงแล้วมันก็เริ่มมาเล่นมาหยังแล้วล่ะ
อืม
คันเราบ่เอาทรายมันสิแหย่จนมุ้งขาดพุ่นนี่นิ่มว่า
อืม
มันแทงมันอยากไข่นะ
อืมต้องหาจุดมันเถาะ
หาจุดให้มันลง เอาทรายมาลง
อืม ไข่แล้วก็
ไข่แล้วก็
รุ่นหนึ่งมันเถาะ
รุ่นหนึ่งบัดนี้บัดมันไข่รอบสองเราจับขายเลยคันมันบ่มีไข่มันสิบ่แซ่บ
อืมอืมอืม
มันข้าวเดียวมันก็ไข่อีกเด้เสี่ยง
อืมอืมอืม
เราจับข้าวเดียวมันไข่มันไข่ไข่แล้วก็บัดนี้เราเราก็จะถ้าเห็นมันไข่เราก็ขายเลยให้มันมีไข่
เลี้ยงเลี้ยงบ่ยากบั่นเถาะว่าเธอเรียนรู้เธอแค่ไปศึกษานำเพิ่นคราวเดียวเธอก็เฮ็ดเป็น
บ่บ่บ่โอ้ยบ่ฉันว่าบ่ยาก แม่นโอ้ยก็แค่บ่กี่ชั่วโมงน่ะเขาหลานบอกนั่นนู่นนี่วิธีเขาก็บอกวิธีเลี้ยงวิธีเขาบอกหนึ่งให้ระวังหยังสองก็การเขาก็บอกวิธีการเก็บไข่
อืมระวังมดอืม
การฟักฟักไข่ซ้ำคือการฟักไข่คันฟักไข่ออกได้เนี่ยหน้านี่คือจบเลยว่าคือ
อืม
จบหลักสูตรเลยกูเอามันเอามันเอามากูฟักสองมือแล้วนี่
อืมฟักได้แล้ว
กูฟักได้ว่าโอ้ยนายแขกเราผ่านแล้วเพราะว่าเราฟักไข่ได้แล้วเราฟักเป็นโตออกมาได้เลี้ยงเป็นโตแล้วก็ได้หลายพร้อมนะ
อืม แสดงรู้ขั้นตอนแล้วรู้วิธีการรู้เทคนิค
แม่นบัดที่นี่ก็คือลำดับเองได้เลยล่ะ
อันใดยากสำหรับการเลี้ยงตั๊กแตน
อันไรยากเท่ากันนะระวังอย่างเดียวก็คือ ระวังตอนที่มันสิเฮาไปบ่อนั่นล่ะระวังอย่าให้มดแดงไปเข้าไปในอันนี้ไข่เขาเพราะว่าถ้ามดแดงเข้าไปแล้วมันสิไปทำลาย
อืม อืม ระ
ไข่เขาแค่นั้นเอง
ที่เหลือก็คือแบบกินส่วนมากเธอให้มันกินหยังใบกล้วยนี่หวะ
แล้วก็ ใบกล้วยแล้วพวกหญ้า
หญ้าอ๋อหญ้าหวานนี่นะ
อืมสลับ สลับสลับกันแม่นหญ้าหยังทั่วไปก็ได้ใบ
อืมหญ้าทั่วไปก็ได้
ใบอ้อยใบข้าวโพดใบหยังมากินหมดล่ะแต่มันมี
อืม
อ่าใบข่อยใบหยังก็กินใบหยังแต่ว่าใบไม้เราก็มันมันก็กินเป็นบางอันแต่ว่าถ้าถ้าเป็นยางๆมันบ่กิน
อืมต้องเป็นใบแบบแห้งๆ
อืม แม่นแม่นแห้งๆแต่ว่าต้องให้มันแห้งอย่าให้มันเปียกอย่างกล้วยมื้อใดมันฝนตกเราก็ตัดมาให้มันแห้งก่อนเราจั่งเอาเข้าเพราะว่าถ้ามันหนึ่งถ้ามันคอกมันชื้นมันก็สิมดแดงไปขึ้นหรือว่ามันก็สิอาจสิบ่สะอาดสำหรับมันนะเราคอกมันต้องแห้งแม่นต้องสะอาดต้องแห้งขี้มันถ้าตัวน้อยน้อยอยู่ก็บ่ต้องเก็บดู๋ดอกเดี๋ยวไปเหยียบเขาถ้ามันใหญ่รุ่นนี้แล้วก็อาทิตย์หนึ่งเราเข้าไปเก็บทีหนึ่งหรือว่าถ้ามันเห็นว่าหลายสมควร
ต้องให้ กำๆแห้งๆก่อนค่อยเอาเข้า อืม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  ต้องสะอาดว่าติ อืม อืม อืมอ๋อนี่คือขี้เขานี่เนาะเอาไปเป็นปุ๋ยต่อได้อีก
แม่นแม่น นั่นเด้เราเก็บไว้นั่นหมู่บ้านเราเก็บขี้น่ะสองถุง
อืม ใส่ถุงไว้ติเธอ
เก็บขี้แม่นใส่ถุงไว้ถ้าไปใส่ต้นไม้ต้นไรถ้าไปใส่ต้นไม้ต้นไรนี่ล่ะ
เธอไปใส่หยังหั้น อืมนี่
ไปเพาะต้นไม้ต้นหยังนี่ล่ะ
เพิ่นว่าใส่ต้นไม้งามงามเด้เธอ
แม่นจั่งว่าสิไปใส่ต้นไม้
นี่ขี้ตั๊กแตนนะคะเป็นปุ๋ยได้อีก
มันก็บ่มีหยังมีแต่ใบไม้เนาะขี้มัน
เออ อืม
บ่เหม็นไงบ่เคยว่ากินเหมือนซอสเลยขี้มัน <laughs> นึกว่ากินเหมือนซอสเลยว่าซั่นว่า
<chuckles> อืม
เอ้าบ่มีหยังเนาะโถ่มันบ่ได้กินอิหยังเนาะมันเป็นโปรตีนจากพืชซื่อๆเนาะมันบ่ได้กินหยัง
อืมไม่กินใบไม้เนาะ
แม่นบ่มีกลิ่นมีเหม็นมีหยังดอกเข้าไปมาอยู่ใกล้มันก็บ่เหม็น
อืม
คอกกบมันยังมี
เลี้ยงถือว่าเลี้ยงง่ายเลยล่ะเนาะถือว่าเลี้ยงง่ายมากเลย
โอ้ง่าย แล้วเราบ่ต้องมาอิหยังเขามากมายหนึ่งที่สำคัญคือจุดดีของมันก็คือเราบ่ต้องลงทุนหยังเรามี
มีหยังก็เอาให้มันกินอืมอืม
แม่นให้เขากินแหมเขาก็กินใบอิหยังเขาก็กินโยนๆไปมันก็กิน
เลี้ยงง่ายเพื่อนอ้วนนี่เลี้ยงได้หลายแล้ว
นี่ล่ะที่เป็นเราสิยึดไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือตัวนี้ล่ะ
อืม ธุรกิจส่วน
ส่วนตัวนี่เราสิเอาไปเรื่อยๆเราคือบ่ถิ้มคือตรงนี้เพราะว่ามันง่ายเราว่าหนึ่งเราบ่ได้ลงทุนแหม
ส่วนตัวธุรกิจ ต่อไปเจ้สิเป็นซี อี โอตั๊กแตนแล้วเด้บัด
<laughs> มันบ่ได้มันบ่ลงทุนมากมายเนี่ยที่เรามักคือแบบว่ากินแต่ของธรรมชาติที่เรามีใบไผ่ใบหยังมันกินหมดน่ะใบไผ่ใบกล้วยใบอ้อยกินหมดน่ะ
อืมแบบหาได้ง่ายๆ อืมไปแล้วพ่อใหญ่บ่มีเวลา
ใบเรียวๆนะเอาหมดอืม
นี่ไปสตาร์ทรถแล้ว
ไปออกเงินค่าหวยก็มีก็ได้
เออยายแอ๋มเอา
เพาะได้แล้วสบายแล้วเดี๋ยวเราบ่ได้คิดยากแล้วเพาะเราก็เพาะเราก็เพาะเองแล้วได้เนาะอีนี่มันน้าน่ะผ่านแล้วเลาเพาะเลี้ยงได้เลาเพาะออกได้นี่คือเลาเก่งแล้วยังว่า
เก่งแล้วดีแล้ว อืม อืม สามารถแล้วเนาะ
ขนาดอันนิ่มบอกแล้วคราวเดียวพวกเจ้านี่อยู่กับนิ่มนี่นิ่มบอกนั่นนู่นนี่ยังบ่
<chuckles>
เกิดถามอิหยังขึ้นเออ
ซุมพี่น้องเพิ่น